สวัสดีครับพี่น้องนะครับผมวันนี้วันที่ 13 สิงหาคม 2568 นะครับวันนี้ร้านสมจัน ซาวด์เปิดให้บริการตามปกตินะครับผมพบกับสินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับแล้วก็ทางร้านก็รับแลกรับเปลี่ยน รับเทิร์นรับซื้อ รับยกชุดเหมากิจการนะครับไม่ว่าจะเป็นรถแห่เวทีเครื่องเสียงกลางแจ้งเครื่องเสียงเครื่องไฟเครื่องใช้ในงานนะครับเครื่องปั่นเวทีเครื่องเสียงนะครับก็รับจบให้นะครับผมในราคาที่ไปกันได้เนาะนะครับก็แอดไลน์กันเข้ามาได้เบอร์โทรก็หน้าจอตรงนี้เลย 0650945779 นะครับอ่ะวันนี้มาพบกับสินค้ามือ 1 มือ 2 กันนะครับเริ่มต้นจาก มือแรกเลยเอามือแรกก่อนครับพี่น้องคอร์สแยกเสียงนะครับคอร์ส แยกเสียงแยกเบสกลางแหลมนะครับให้ทำงานให้ดอกลำโพงทำงานมีความตรงความถี่ยิ่งขึ้น มี 2 ตัว 2 รุ่น 2 สไตล์นะครับหน้าดำกับหน้าขาว ชอบก็ขาวก็ตัวนี้เลยนะครับชอบแหล่ๆดำๆกับตัวนี้ครับตัวนี้เป็น 2 ทางนะครับ2ทางเป็นคอร์ส DBX 223 XL อันนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งเด้อพี่น้องอันละ 1,490 บาทนะครับรวมส่งให้ไปเลยนะครับรวมส่งฟรีให้นะครับปลายทางบวกเพิ่มนะครับอันนี้เป็นคอร์ส2ทางนะครับเบส กลางบวกแหลมนะครับเสียงดีตัวนี้ก็ใช้รับงานได้เหมือนกันนะครับสำหรับเครื่องเสียงบ้านๆหรือว่ากลางแจ้งก็ได้นะครับช่วยตัดสัญญาณความถี่นะครับเอามาอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกัน อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็น DBX รุ่น 234XS หน้าขาวครับพี่น้องขาวสวยหมวยอึมนี่ นะครับเป็นคอร์ส3ทาง คอร์สอนาล็อก3ทางนะครับเล่น 2 ทางได้นะครับก็มีเบสกลางแหลมนะครับเล่น 2 ทางก็ เบสกลางบวกแหลมได้ นะครับอันนี้ 1,590 บาท รวมส่งให้ปลายทางบวกเพิ่มเหมือนเดิมนะครับสีขาวๆหมวยๆอย่างนี้ หลายท่านคงจะชอบเนาะ <laughs> นะครับเนี่ยเล่น 2 ทางได้ 3 ทางได้นะครับหน้าจอขาวนะครับเป็นคอร์สอนาล็อกเนาะ นะครับสนจิตสนใจก็หน้าจอตรงนี้เลยนะครับ มาดู power amp มือ 2 power amp มือ 2 มาใหม่นะครับมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับเพิ่งทำความสะอาดเมื่อกี้นะครับ Audio Jockey รุ่น Microtech 3000 VZ นะครับใหม่ๆสวยๆนะครับมือ 2 เข้ามาใหม่เนาะ ก็เป็นของ Audio Jockey รุ่น Microtech 3000 VZ นะครับเป็นหม้อแปลงคัส H นะครับหม้อแปลง toroid capacitor 8 ลูกเนาะนะครับ18 ข้างละ 2 ข้างละ 3 ได้เลย ตึบๆเลยเสียงดีนะครับของค่ายนี้ไม่มีผิดหวังนะครับก็เป็นถือว่าเป็น ยี่ห้อหนึ่งนะครับที่โด่งดังในเมืองไทยนะครับขายถูกนะครับมือ 2 สภาพสวยนะครับแท่นละ 7,950 บาทนะครับ 7,950 บาทราคานี้ไม่รวมส่งนะครับเนาะ ราคานี้ยังไม่รวมส่งเด้อพี่น้องนะครับ ปกติก็อยู่ประมาณ 8,500 นั่นแหละนะครับ แต่ถ้าส่งก็ 250 บาทประมาณนี้นะครับ มีเก็บปลายทางบวกเพิ่มเหมือนเดิมนะครับ จาก 250 อาจจะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ตามปริมาตร COD หรือว่าค่าเปอร์เซ็นต์เก็บเงินปลายทางของขนส่งนะครับ 7,950 บาทนะครับ มีเข้ามา 2 เครื่องสวยๆเลย คาปาสีฟ้า แล้วก็คาปาสีดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นหลังๆออกมานะครับ จะเป็นรุ่นใหม่กว่า อันนี้ก็จะเป็นก่อนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะหน้าออกเหลืองๆนิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้ออกจะหน้าสีเหลืองอ่อนๆนะครับ 7,950 บาทนะครับ มี 2 เครื่อง ราคานี้ไม่รวมส่งนะครับผมมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้ กระท้นใหญ่พี่น้อง กระท้นใหญ่ตัวนี้ 6,900 บาท เป็นของ K Power นะครับ ปาก 21 นิ้ว พร้อมไดทำพร้อมไดพร้อมเปิดพร้อมฟังพร้อมใช้งาน 6,900 บาทนะครับ ไม่รวมส่ง รับเองได้ร้านสมจัน ซาวด์ อำเภอเกษตรวิสัยนะครับ กล่องแร็คโปรพัทสูง 12U นะครับ สูง 12U ลึก 19 นิ้วนะครับ ไม่รวมฝานะครับ แต่มีฝาให้เป็นกล่องแร็คพลาสติกนะครับ ใส่ power amp ได้ 12U นะครับ อันนี้ 2,350 บาทนะครับ 2,350 บาท ไม่รวมส่งนะครับ หรือว่ารับเองราคานี้ที่หน้าร้านเลยนะครับอ่ะมาดู power amp มือ 2 Honix นะครับ 6,750 บาท ตัวนี้ 18 นิ้วข้างละ2เนี่ยตึ๊บๆเลยนะครับ เป็นหม้อแปลง 4 คอเนาะ รุ่น UI 2000 นะครับ แล้วก็หน้าลายนะครับ NPE Modface นะครับ รุ่น 450 3,850 บาท XL 1,200 ก็ 5,900 นะครับ หน้าลายตัวนี้เป็นของ Royal นะครับ รุ่น 330S นะครับหรือว่าเป็นรุ่น 300 วัตต์ AC DC ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ขาย 2,500 บาทเด้อพี่น้องเล่นไฟตัวนี้เล่นไฟ220 โวลต์ไฟบ้านได้นะครับ แต่ถามว่าไฟ 24 โวลต์ได้ไหมได้ครับ แต่ท่านต้องไปแต่งเองเนาะนะครับ เพราะว่าฟิวส์มันหลุดนะครับ ฟิวส์มันขาดนะครับ ตัวนี้ 2,500 บาทรวมส่งให้นะครับ แล้วก็ส่วน 24 โวลต์นะครับ เป็นของ NPE PDA 400 วัตต์นะครับ ตัวนี้งามเลยครับนี่ตัวนี้งามครับพี่น้อง ไฟ 24 โวลต์ได้นะครับ ตัวนี้ 3,500 บาทงามๆครับพี่น้องตัวนี้งามๆเลยนะครับ 220 ได้ แล้วก็ 24 โวลต์ได้นะครับ AC DC ได้นะครับ 3,500 บาทนะครับ รวมส่งปลายทางบวกเพิ่ม Honix นะครับ 16,900 นะครับ แล้วก็โปรยูโรเทคนะครับ 5,950 บาท ตัวนี้ 18 นิ้วข้างละ2นี่ตึมๆเลยนะครับ สังกะสีสะเทือนเลยนะครับ เป็นโปรยูโรเทครุ่น EU 1,200 นะครับMBA 2,500 บาท 12 นิ้ว 15 นิ้วได้นะครับ หรือว่า QSC 5,950 บาทนะครับ สภาพปานมือหนึ่งครับตัวนี้ครับ สภาพปานมือหนึ่งนะครับ QSC 8,400 นะครับ 18 นิ้วข้างละ 2 ดอกได้ หรือว่าเป็น NPE ณัฐพงศ์อิเล็กทรอนิกส์ C ตัวนี้ 8,500 บาทนะครับ ตัวนี้ 8,500 บาทนะครับพี่น้อง 8,500 บาทนะครับ รวมส่งให้นะครับ ปกติขาย 8,700 แต่ว่าคลิปนี้จัดไป 8,500 เท่านั้น PA 2 คอร์สดิจิตอลนะครับ 6,900 บาทเล่น 2 ทางได้ 3 ทางได้นะครับ ตั้ง preset ฟรีไปถึงเสียบปลั๊กใช้งานเลยนะครับ ศึกษาการใช้งานก็ทำคลิปอธิบายไว้นะครับ หลายคลิปด้วยกันนะครับ ท่านไหนจะใช้งานก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือว่าอยากได้จากอนาล็อกเป็นดิจิตอลลองดูนะครับ ก็หน้าจอเลยนะครับเบอร์โทรตามหน้าจอเลยนะครับ6,900 บาทตั้ง preset ฟรีนะครับ หรือว่าจะเป็นคอร์สอนาล็อกนะครับ ก็มี pre sub แยกเสียงคอร์สโบสนะครับจาก 8,900 8,500นะครับ ลดราคาไปเลยนะครับ XL 12นะครับใหม่มือหนึ่งแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเหลืออยู่ 3 เครื่องนะครับ12,900แท้ประกัน 1 ปีนะครับเอาประมาณนี้แหละนะครับ ส่วนดอกลำโพงนะครับก้าวไกล 21 นิ้วรุ่น 280 นะครับไว้ 5 แม่เหล็กจำไม่ได้ <laughs> จำบ่ได้ครับ <coughs> อันนี้ 4,800 นะครับ ไม่รวมส่ง อันนี้ดอกละ 2,200 เดิมทั้ง 2 แต่ว่าหมวกหลุดดอกหนึ่งนะครับ ดอกละ 2,000 บาท ไม่รวมส่ง 3,500 แล้วก็ดอกทรัมป์เดิม 1 ซ่อม 1 2,900 นะครับ สวยเลยนะครับ อันนี้ดอกละ 1,300 บาท อันนี้ขายแล้วสีส้มสนจิตสนใจตัวไหนโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรก็หน้าจอนี่แหละนะครับ 0650945779 นะครับ